โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
โมไปเรื่อย
ไปเรื่อยได้
เย้ เย้วู้
กลับมากับยุครุ่งเรืองของไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผ่านพวกโฟเซ่วิซาดโอ้โห
อ้าวทำไม อ่า
อยากจะหลับเหลือเกินแต่ว่ารอบนี้มากับซีรีส์ไกมุ
โอ้ ใช่ครับผม เออ
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยพี่โหน่งชาชาเนี่ยร้องเพลงใกล้ไก่ไก่มูด้วยตอนนั้นดังมากมีเด็กมาเต้นเนี่ยเต้นเนี่ยเต้นยั่วเงี้ยเต้นอย่างเงี้ย
ครับผม โอ้โห ไม่มีตอนนั้นมึงไปอยู่โคโยตี้หรือเปล่า มึงบ้าป่ะ
รอบนี้เนี่ยเรามากับทีมผลไม้กับซามูไร
เออครับเออใช่
นี่เลยคาเมนไรเดอร์ไกมุเรื่องราวของเมืองซาวาเมะ
โอ้โห อ้าวทำไม
นะครับเมืองนี้เนี่ยจะเป็นการเต้นซะส่วนใหญ่ชอบเต้นแข่งกัน
อ่า เต้นกินลำกิน
พระเอกของเราเนี่ยก็อยู่ในทีมนี้แต่ว่าเขานั้นไปทำงานรับจ้างข้างนอกเขาบอกว่าเต้นแบบนี้เนี่ยไม่ได้อนาคตหรอกไม่มีอนาคตหรอกพวกนี้แต่ว่ากฎของการเล่นถ้าเกิดว่าเต้นกันไปกันมามันเสมอกันไง
อ๋อครับผม เออเออ อ่าทำไมอ่ะ
เขาก็ต้องมีการเอาล็อกซีดเนี่ยมาแข่งกันเอาอินเวนเนี่ยมาต่อสู้กัน
อ้าว อ๋อครับผม
อะไรแบบนี้กันไป
เออเออ
ตัวของพระเอกนั้นจับพลัดจับผลูไง
เออทำไมอ่ะ
ไปเจอกับหัวหน้าทีมไกมัวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ
เพราะว่าเขาเนี่ยโดนนัดเรียกมาไงเออ
ให้มาดูอะไรบางอย่างและเขาก็เข้าไปในป่าเฮลเฮม
ใช่ เออหู
ไม่น่าเชื่อว่าเข้าไปได้ยังไงและเขาก็เจอกับสัตว์ประหลาดไงแล้วเขาเนี่ยก็เห็นเข็มขัดและล็อกซีด
เอ้า ใช่
เฮ้ยใช่เลยครับผู้พันโซ
เอองั้นมึงดูดีเขียดป้าไป เขาเก็บแล้วเขาก็หนีออกมา
นี่มีภาพไงให้แปลงร่างไม่รู้ว่าไม้มาจากไหนไม้ก็อยู่ตรงนี้นี่หว่าเขาเลยแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ไก่มูเพื่อต่อสู้กับปีศาจ
ใช่เออครับ โอ้ ใช่ครับ
ซึ่งไอ้ปีศาจนี่คือตัวของหัวหน้าทีมไก่มูนั่นแหละ
เอ้ามึงรีบ spoil เนี่ย
เอา spoil ไปเลยจะได้จบๆกันไปส่วนใหญ่คนที่มาดูคลิปเราเนี่ยก็ดูหมดแล้วล่ะ
อ่า อ่าครับผม เออเนาะ
แล้วก็ไก่มูเนี่ยก็คือต่อสู้ไปเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะมีหลายทีมนะ
เออใช่ อ่า
มีทีมบารอนอย่างไคโตะก็กลายเป็นคาเมนไรเดอร์บารอนเพื่อทำการแข่งขันเกมแต่ว่าตอนหลังๆนี่ไม่เกี่ยวกับการเต้นแล้วจะเป็นการต่อสู้ซะส่วนใหญ่แล้วก็เจอกับป่าเฮลเฮมปริศนาป่าเฮลเฮมคืออะไร
ใช่ครับ ใช่ โอ้โห
อิกดาซิลคอร์ปอเรชั่นนั้นมีหน้าที่ทำอะไรกันแน่
เออใช่เนาะ
นะครับแล้วก็โอเวอร์ลอร์ดที่อยู่ในป่าเฮลเฮมนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน
โอ้โห
ติดตามชมในซีรีส์ไกมุเอาเองแล้วกัน
อ่าครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกตัวละครแต่ละตัวกันดีกว่าเริ่มต้นจากคาซึระบะโคตะหรือว่าคาเมนไรเดอร์ไกมูซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีแสนดีมากๆ
อ่า อ่าครับผม อ้าวก็เขาเป็นพระเอกไงทำไมอะต้องเป็นคนชั่วหรือยังไง
เขาไม่เคยโกงกินเลยนะถึงเขาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามก็ไม่เคยโกรธมิจี้เนี่ยแกล้งเขาสารพัดนะเขาก็รู้ตัวนะแต่ว่าเขาก็ไม่เคยโกรธเลย
เออครับ โอ้จริงเหรอ่ะเนี่ย
นะครับเป็นพระเอกที่ดูดีมากๆและตอนจบเนี่ยพี่แกก็ยิ่งใหญ่มากๆ
ครับผม เอายังไงอ่ะ
กินผลไม้ทองคำเข้าไปกลายเป็นพระเจ้า
โอ้โห เออ
ครอบครองโลกอยู่กับผู้หญิงสาวสวยอยู่สองคนเขาสละขนาดไหนทุกคนเขาไม่ยอมอยู่บนโลก
เออใช่ฮะ เออ และเขาเนี่ยต้องทำการเพิ่มประชากรโดยการปี้กับไมค์ทั้งวัน
อันนี้ไม่ใช่ละต่อมาในทีมไกมุก็จะมีตัวของเมื่อกี้พูดคำว่าอิจฉาไปแล้วก็คือตัวของมิจี้คาเมนไรเดอร์ริวเกน
อ้าวยังไงฮะ อ่าครับผม
ตอนแรกก็ใช้ริวเกนอยู่ดีๆนะแต่ตอนหลังเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจผิดไง
อ่าครับ
ก็เลยเอาเข็มขัดซันเงสึชินเนี่ยมาใช้
เออ
เพื่อให้โคตานั้นตีกับพี่ชายของตัวเองนะครับเข้าใจผิดกันไป
อ๋อแหม่ เออครับผม
นะครับแต่เหมือนจะร้ายนะแต่ก็ไม่ร้ายตอนแรกนึกว่ารักใหม่มากแต่ว่าสุดท้ายนั้น
เออครับ เออ ทำไมอ่ะ
แค่รักเป็นห่วงเฉยๆแต่ไม่ได้รักเป็นผัวเป็นเมียนะก็แค่แบบชื่นชมในผลงานเขา
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อนะฮะ
ให้เขาไปถ่ายแบบบ่อยๆ
เออ
ตัวละครต่อมาคือตัวละครของใหม่
อ่าทำไมฮะ
ซึ่งตัวละครนี้มีปริศนาเยอะมากตอนแรกก็เป็นหญิงสาวธรรมดาแหละ
เออครับ
แต่ว่าเขานั้นโดยเลือกโดยโอเวอร์ลอร์ดเลือกเอาไว้ไงทำให้เขานั้นกลายเป็นหญิงสาวผู้ถูกเลือกแล้วก็เลือกคนที่ไปอยู่ด้วย
โอ้ครับ ใช่ครับ
นะครับประมาณนี้แล้วกันเป็นผู้สร้างใหม่
เออ ใช่ครับ
นะครับว่าง่ายๆคือโลกใบใหม่
เออครับ
นะครับต่อมาคือทีมบารอนนะครับตัวของคุมงไคโตะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเท่มากเก๊กหล่อทั้งวัน
ใช่ไง
แต่ว่าตอนโดนเนี่ยสีหน้านี่เจ็บปวดทรมานเหลือเกิน
อ้าวมันจะได้เข้าถึงในอาการโดนกระทืบไง
โอ้แต่มันเวอร์เกิน
เอาไหมอะ
บางทีร้อง <laughs> หมดกันความเท่แล้วมันก็เก๊กทั้งเรื่องเลยนะแต่ว่าพอโดนทีไรเนี่ยโอ้โหจะตายให้ได้
เออครับ เออ
ตัวละครต่อมาคือแซกนะครับคาเมนไรเดอร์นัคเคิล
เออ
ตัวนี้จะได้มาที่หลังสุดเลย
ใช่ช่วงท้ายๆแล้วนะ
เป็นคาเมนไรเดอร์ที่แบบเกี่ยวกับหมัดมวย
อันนี้เขาน่าสงสารมากเลยเขาไม่มีมือจับเพราะมือเขาเป็นนวมไงใหญ่ๆเออ
แต่ว่าเขานั้นก็อยู่ในทีมบารอนตลอดนะถึงบารอนจะชั่วช้าขนาดไหนเนี่ยเขาก็อยู่ในทีม
ใช่ฮะ แต่ว่าหลังๆเขาเริ่มตาสว่าง เขาเริ่มรู้ว่าไอ้ใครโตมึงไม่ได้ละ
ว่าอนาคตเนี่ยมึงต้องตายแน่กูไปอยู่ทีมไกมูดีกว่า
เออ ใช่ครับผม
เขาก็เลยหักหลังไคโตะด้วยการวางระเบิด
เออ เออ
แค่นั้นแหละต่อมาคือตัวของบีดไรเดอร์ทั่วไปแล้วกัน
อ่าใช่
มีกรีดอนมีคุโรคังเงะมีบาโวก
เออ็
คือตัวละครนี่ก็คือตัวละครประกอบในซีรีส์
สร้างสีสันกันไป
ต่อมาคือองค์กรอิกดาซิลคอร์ปอเรชั่น
อ่ายังไงฮะ
อันนี้คือองค์กรพี่ชายของมิจจี้คนที่คุมงานทั้งหมดเนี่ยก็คือทาคาโทระ
เออ โอ้โห
หรือว่าคาเมเดอร์ซันเงสึ
ใช่เขาเป็นประธานบริษัท
ใช่ครับ
เออนะ
คอยควบคุมทุกอย่างและรู้ด้วยว่าป่าเฮลเฮมเนี่ยมีอะไรบ้างเขาเลยผลิตเกี่ยวกับเข็มขัดล็อกซีดเนี่ย
อ่าฮะ อ๋อครับผม
เพื่อให้เด็กๆนั้นไปทดลองก่อน
เออครับผม
ว่าจะช่วยคุ้มครองเมืองซาวเมะได้หรือเปล่าเพราะว่ามหันตภัยร้ายอย่างป่าเฮลเฮมเนี่ยมันกำลังเข้ามาไงเขาเลยต้องคอยปกป้องชาวเมืองซาวเมะเอาไว้
อ่าครับผม โอ้โหครับ อ่าครับผม
แต่ว่าคนที่คิดอีกแบบนึงก็คือตัวของเซนโกคุเรียวมะที่จะครอบครองผลไม้ทองคำ
เออ ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยู่ในโปรเจกต์กับทาคาโทระไง
และเขาเป็นคนสร้างล็อกซีดด้วยนะ
ใช่ไง
คนสร้างเข็มขัดเซนโกคุไดเวอร์ด้วย
ก็เลยเอาชื่อตัวเองมาใช้เป็นชื่อเข็มขัด
เอาแน่นอนนะครับเหมือนนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยเขาใช้ชื่อตัวเองเนี่ยในการค้นพบ
เออ เออ ใช่ฮะ
ก็เหมือนกันก็เหมือนเซนโกคุเรียวมาเนี่ยคือเซนโกคุไดเวอร์กันไปซึ่งเขาก็ต้องมีคนขายล็อกซีดก็คือตัวของซิด
เออ เออ อ่ายังไง อ้าว
หรือว่าคาเมนไรเดอร์ซิดอุย
หรือว่าซีกูที่อะไรก็ไม่รู้อะ เรียกยากซะเหลือเกิน
ซึ่งเขาเนี่ยก็คือเพื่อนกันแหละมีอยู่ทั้งหมด 4-5 คนเนี่ยเพื่อนกันแต่ว่าก็แบ่งหน้าที่กันทำไปอย่างคาทาโทระเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทเซนโกคุเนี่ยเป็นคนวิจัยส่วนเซียงเนี่ยก็รับหน้าที่ขายของแล้วกัน
เออใช่ฮะ อืม อ่าครับผม
นะครับก็ต่อมาคือต้องมีบริการ
อ่าใช่
อย่างตัวของมินาโมโตะโยโกะหรือคาเมนไรเดอร์มาริกะ
อ่าครับ
ซึ่งเป็นบริการ
อืม
คอยเก็บงานให้กับพวกอิกดาซิโคเรชั่น
ใช่ครับผม
ที่แบบนอกคอกหรือว่าเด็กๆที่มันทำเกินกว่าเหตุเนี่ยแต่ว่าหลังๆเธอนั้นเนี่ยติดหำมากเกินไปตอนแรกก็อยู่กับอิกดาเซลคอร์ปอเรชั่นอยู่ดีนะไปอยู่กับบารอนเฉยๆเลยแล้วบารอนนี่นะไม่ได้มีความเก่งส้นตีนอะไรเลยไม่รู้ไปเชื่อใจบารอนได้ยังไงแล้วตอนแรกๆมึงก็ไปเตะบารอนก่อนนะหลังๆนี่ก็คือคอยเป็นลูกน้องบารอนเพราะว่าบารอนได้ร่างโอเวอร์ลอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้หรือเปล่า
โอ้โห ครับผม โอ้โห เออทำไมอ่ะ โอ้โห เออ <laughs> โอ้โห อ่าฮะ เขาเลยเชื่อไง
ทำให้มาริกาเนี่ยชื่นชอบมาก
อ่าครับผม
นะครับอ่ะต่อมาดีกว่าครับกับตัวของอินเวสหรือว่าโอเวอร์ลอดทั่วไปซึ่งอันนี้เนี่ยมันมาจากป่าเฮลเฮมเลย
อ้าว โอ้ต้องพูดด้วย อ๋อเหรอครับ
ก็คือคนที่อยู่ในนั้นแหละซึ่งอันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่า
อ่ายังไงฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยโลกที่มีป่าเฮลเฮมก็คือเหมือนกับโลกมนุษย์นี่แหละแต่ว่าเขาไปทำอีท่าไหนไม่รู้ทำให้ป่าเฮลเฮมเนี่ยปกคลุมทั่วทั้งดาวเลยแล้วมันจะเลือกดาวต่อไปไงก็คือดาวโลก
อ๋อ อ่าครับผม เออ เออครับ
ซึ่งโลกเนี่ยไม่มีทางหยุดยั้งป่าเฮลเฮมได้เลยเพราะว่าขนาดพลังโอเวอร์ลอดธรรมดานะ
โอ้โห ยังไงอะ
ยังสามารถทำลายเมืองได้เลยนะพลังเขามหาศาลมาก
เออเฮอ ครับผม
แล้วเขาเนี่ยก็จะปกป้องผลไม้ทองคำเนี่ยให้ผู้ถูกเลือกคนต่อไปซึ่งคนที่ถูกเลือกคือตัวของโคตะ
อืม อ่าครับ
พระเอกของเรานะครับในตอนหลังสุดเลยเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีก่อน
ใช่ครับ เออ อ่ายังไงฮะ
ข้อดีในเรื่องนี้ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันต่อเนื่องกันยาวมากตอนแรกผมนึกว่าหูหนังนักเรียนเต้นกันหรือเปล่า
อ่าครับผม
แต่ว่าตอนหลังๆเริ่มไม่ใช่แล้ว
เออ
มันเริ่มมีการเอาไรเดอร์มาต่อสู้กันเองมีการใช้อาวุธนั่นอาวุธนี่และไกมูนี่มีหลายร่างมากอย่างไคโตะก็มีหลายร่างไม่เบื่อไม่ซ้ำไม่จำเจเกินไป
ใช่ อืม อ๋อ อ่าครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ไกมูหรือว่าบารอนนะยังมีไรเดอร์คนอื่นๆแล้วก็มีทีมงานอิกดาซิลคอร์ปอเรชั่นอีก
เออใช่เนาะ
ซึ่งมันมีเยอะมากเป็นข้อดีเลยแล้วก็ปริศนาภายในตอนมีการแบ่งชั้นวรรณะว่าเอ้ยตัวนี้เก่งกว่านะเพราะมีพลังของเข็มขัดนี้อยู่
เออ เออครับ
เฮ้ยตัวนี้เก่งกว่านะเพราะตัวนี้เป็นโอเวอร์ลอดเอาจริงนะด้วยความที่มันต่อเนื่องกันเนี่ยทำให้เนื้อเรื่องนี้มันจบไวมากแล้วทำให้อยู่ดีก็บารอนตอนจบแม่งเป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้จักที่ดีๆมาตั้งนาน
เออ ก็เขาอยากแข็งแกร่งไงคุณมอส แค่นั้นแหละ
ซึ่งเขาเนี่ยจมกองตีนมาตั้งนานแล้วนะครับทำให้ตัวของไคโตะนั้นกลายเป็น
เออ
last boss แล้วก็โดนไก่มูฆ่ากันไป
ใช่
ข้อเสียคือเอาตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันอย่างตัวละครที่ประกอบคือประกอบเกินอย่างกรีดอนคุโรคังเงบาโวนานๆโผล่มาทีนึง
อ่าครับผม อืม เหมือนเขาให้มีไรเดอร์เยอะๆไปก่อนนะแต่ว่าจุดประสงค์หลักก็ทีมพวกไอ้บารอนกับไอ้ไกมูอะไรพวกนี้แหละ
ถึงมันจะโผล่มาแต่มันก็ไม่น่าเบื่อนะ
เออครับ
ก็รู้ว่าเป็นตัวประกอบแหละแต่ว่าคอยช่วยพระเอกนานๆทีมาช่วยพระเอก
อ่าครับ อ่าครับ
ต่อสู้กับอินเวสที่มาบุกเมืองซาวาเมะส่วนคาทาโทระเนี่ยโอ้ก็ดีเกินนะน้องก็เลวสุดขั้วเลย
เหมือนว่าเขาเลี้ยงดูมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าน้องนิสัยตัวเองเป็นยังไง
แล้วบางทีนะพระเอกมันก็พระเอกจ๋ายนะ ขนาดมิกจี้เนี่ยทำร้ายไปหลายครั้งหลายครา
ครับ
คือยอมตายอ่ะว่าง่ายไม่รู้ว่าโอ้โหเนื้อเรื่องยืดยาวมากมิกจี้กับโคตานและนี่ก็สร้างผลงานไว้เยอะมากพี่ชายก็ปราบไม่ได้ไกมูก็ปราบไม่ได้สุดท้ายนั้นเขาก็ต้องมาอะไรอาวรณ์ด้วยตัวเอง
เออโอ้โห เออ เออ โอ้โห เออ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนคะแนนที่ผมจะให้เนี่ยเอาไปเลย8
ครับผม
เต็ม 10กันไป
โอ้โห
นะครับโอ้ที่ผมชอบมากอ่ะคุณแจ๊ดว่าไงฮะ
ข้อดีของ Kamen Rider ไกมูนะฮะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่ามีหลายกลุ่มหลายก้อนทำให้เราเนี่ยดูแล้วแบบมันไม่จำเจไงคุณมอส
ครับ อ่า
พวกกลุ่มพระเอกอย่างนี้พวกกลุ่มบารอนอย่างนี้มีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวอิกดาซิลเขาก็มีจุดประสงค์ของตัวเองแล้วก็
ครับ ใช่
ฉากต่อสู้
อะไร
ผมบอกเลยว่ามันมากเราจะได้เห็นการต่อสู้ของไรเดอร์ในเรื่องไกมูนี่เยอะมาก
อันนี้คือข้อดี
เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยดูสนุกไงแถมมันยังมีเส้นเรื่องหลักของมันอยู่
เออ
แล้วก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจริงๆเนี่ยมันวางไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องแรกๆนะ
มึงได้ดูหรือเปล่าได้ดูหรือเปล่า
แล้วทีนี้ มันก็มาประกอบกัน
เออ
มึงเป็นควยอะไรฮะสัตว์ฮะขัดทุกคลิปมอสเนี่ยมันเป็นควยนักหนา เอาควยคุณแจ๊ดไปอมไหม
เอาข้อเสียว่าไง
ข้อเสียเนี่ยผมว่าตัวละครบางตัวมันอาจจะดูน่ารำคาญเกินไปอย่างที่คุณมอสบอกมิกจี้อย่างนี้หรือแม้แต่พวกกิดดอนคุโรงงานนี้อะไรอย่างเงี้ยไอ้สองตัวนี้นะบางทีมันก็มาป่วนเฉยๆนะมาโดนกระทืบอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า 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 มาหาว่าง่ายเหมือนเรื่องตลกอะไรวะเนี่ยแล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไรนะพวกนี้เหมือนกับมาประกอบ
ครับผม ใช่ใช่ มิกจี้บางทีก็เนี่ยแหละอย่างที่คุณมอสบอกมัน
อ่า มันน่ารำคาญ
ใช่ต้องการอะไรกันแน่วะบางทีอะ พลิกไปพลิกมาโอ้โหอย่างงุ้นอย่างนี้เอาแต่ใจเกินไปมีจุดเสียเล็กๆน้อยๆตรงนี้ส่วนเรื่องอื่นผมว่าทำออกมาได้ดีดำเนินเรื่องสนุก
เออ อ่า อ่า
นะฮะ
น่าดูต่อ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับคะแนนนะ
คะแนนเอาไปเลยฮะเอาไป8เท่าคุณมอสแล้วกัน
8เท่ากับผมเลยนะมึงก๊อปหรือเปล่ามึงก๊อปมาหลายรอบแล้ว
ไม่ได้ก๊อป แต่ผมก็
มึงไม่ก้าวไปล่ะ
ยังไม่เท่าในใจผม
ในใจคืออะไรพี่กี่เปล่าโกดหรือเปล่าในใจอ่ะ
ของมึงแล้ว คะแนนมึงแล้วนั้น อันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็บอกโหพี่ไก่มูแม่งบางทีก็สู้เลอะเทอะ
เออ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเอาจริงนะพี่แม่งไม่เห็นสวยเลยแต่ว่าด้วยความที่มันแปลกแบบนี้แหละมันดึงดูดให้คนไปดูไง
ครับผม ครับผม ใช่ครับตอนแรกเราก็มองว่าไอ้ไรเดอร์อะไรวะแต่พอไปดูแม่งสนุกว่ะ
มันใช้ได้นะ
ใช่ครับผมมันทำให้ไรเดอร์มีมิติมากขึ้น
ครับ
นะฮะทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องไก่มูก็อย่าลืมนะพิมพ์มาบอกเราได้เหมือนเช่นเคยเลยนะ
เรามีเสื้อด้วยหนังหมีนะครับตัวละ400 บาทส่งฟรีแล้วก็หนังแมวนะครับตัวละ300
ครับผม
บาทส่งฟรีกันไป
โอ้โหครับ
ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะเจ้าอื่นเนี่ยคิดค่าส่งตั้งแพงนะ4
ทำไมอ่ะ
5 600 700เนี่ยคิดไปได้ยังไงแต่ว่าผมไม่รู้ความจริงว่าส่งต่างประเทศก็ต้องให้เขาแหละ
ใช่ อ๋อ โอเค แต่เราเนี่ยไม่เสียค่าส่งนะ
ถึงจะสั่งมาต่างประเทศแล้วก็ส่งฟรี
ครับ แต่เราก็จะบอกว่าตอนนี้ราคาเสื้อขึ้นนะ เออ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับเป็นอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับเสื้อหนังแมวกับหนังหมีนะเหลือแค่2คอลเลคชันนี้นะ
ใช่ครับโอ้โห เออ ใส่ออกงานได้นะ
ต่อไปเนี่ยก็คือตัวของ Movie Dog นะครับ
เอาทำไมฮะ
มีสมัครสมาชิกนะครับเดือนละ50 บาทต่อเดือนเท่านั้น
โอ้โห
นะครับมาเป็นน้องรักเราได้นะครับอยู่ใน Discord ของเราเนี่ยมีมาเฟียมาคอยไถตังบ้างดูถูกดูแคลนบ้าง
อ่า เอา
เจอตังบ่อวินบ้างใน Facebook Fanpage ก็มีเหมือนกันตอนนี้กำลังคึกครื้นเลยตอนนี้คนแชร์กันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
อ่าครับผม ใช่ฮะ เออนะต้องทำเรื่องเกี่ยวกับใต้สะดือครับคนชอบ อุลตร้าแมนมีลูกอย่างงี้
คนก็ชอบใช่ไหม
หำตุงนี่แชร์กันไปโอ้โหเยอะแยะมากมาย
แต่ว่า YouTube เนี่ยติดเหลืองว่ะ
ใช่
ผมไม่รู้มันจะมีการลงเหตุผมเมื่อไหร่
อ่าครับผม
นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน
อ่าครับ
นะครับก็ตอนนี้คุณแจ๊ดวาดรูปด้วย
เออทำไม
ลืมไปเลยว่าคุณแจ๊ดวาดรูปด้วยหน้าตาเหมือนคุสกะมากเลยแต่ไม่ใช่คุสกะนะ
เออ เอา
เป็นคาสึระบะโคตะ
ใช่ครับผม
นะครับไก่มูนะฮะอันนี้
เออเนี่ยพระเอกของเรื่องนะ เออแล้วเขาไปดูเขาได้เขาชอบตีลังกานะฮะ
มีอยู่ใน stage show ในตีลังคาแล้วก็บอกโอ้ผมชอบจ่าวนมมากเลย
<laughs> เออจะให้เห็นว่าเขาบู๊เก่งไง
อ๋อเขาบู๊เก่งนะ
เออนะฮะก็ติดตามทุกช่องทางของโฟฟันนะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ วู้ อ้าวโอเคพูดโอเคนะไม่เร็วไปนะ
โอเค เออไม่เร็ว เออ มันต้องงี้เรามืออาชีพแต่ว่าเสียงคุณแจ๊ดเนี่ย รู้เลยนะ เพิ่งตื่นนะ
ผมก็เพิ่งตื่น